ไขความลับ3กลไกประโยชน์ของละอองเกรสรข้าวไร่รู้หรือไม่ว่าการเจ็บป่วยหรือความเสื่อมในร่างกายเกิดได้จากหลายสาเหตุโดยมากจะเป็นการเจ็บป่วยจากภายในทั้งโรคมะเร็งเนื้อง,งอกโรคหัวใจและหลอดเลือดที่มาเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในร่างกายของเราเองนักวิจัยจากสหรัฐอเมริกาจึงได้ค้นคว้าและวิจัยสารอาหารจากละอองเกรสรข้าวไร่ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีความสําคัญต่อร่างกายและเซลล์เช่น กรดอะมิโนจำเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวและเอนไซม์ละอองเกรสรข้าวไรยจะเข้าไปทำหน้าที่ในเซลลได้ครบทั้ง3กลไกคือคกลไกที่1ลดจำนวนเซลลผิดปกติในร่างกายคนเราประกอบไปด้วยเซลลกว่า60ล้านล้านเซลลโดยเซลล์เหล่านี้จะมีการเกิดและตายลงไปในทุกๆวันซึ่งบางทีเซล์อาจจะมีการกลายพันธุ์ได้กรดอะมิโนในละอองเกรสรข้าวไรยจะเข้าไปควบคุมเซล์เหล่านั้นไม่ให้ลุกลาม แบ่งตัวจนเกิดเป็นโรคต่างๆได้และยังบำรุงฟื้นฟูเซลล์ต่างๆในร่างกายให้แข็งแรงกลไกที่2เสริมภูมิคุ้มกันในกรณีที่เราป่วยร่างกายจะสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวเพื่อกำจัดเซลล์โรคร้ายและเซลล์ที่ผิดปกติต่างๆในร่างกายด้วยสารอาหารนิวคลีิกแอซิดจะเข้าไปช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวอีกทั้งเอนไซม์และโคเอนไซม์กว่า95ชนิดยังเสริมการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวให้สมบูรณ์ขึ้น กลไกที่3จํจำกัดอัตราแพร่กระจายเซลล์ร้ายในกรณีที่โรคร้ายเกิดจากเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายมีการแบ่งตัวแบบทวีคูณไซโิกไฮดรอซามิกแอซิดจะเข้าไปควบคุมการแบ่งเซลล์ร้ายให้ช้าลงชะลออาการผิดปกติในร่างกายเหมาะสําหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระยะลุกลามตราบใดที่เซลล์ยังมีการเกิดขึ้นและเติบโตในทุกๆวันละอองเกสรข้าวไรย ก็ยังมีความสำคัญต่อร่างกายเพื่อบำรุงฟื้นฟูสู้โรคร้ายด้วยร่างกายที่แข็งแรงขึ้น